ข่าวที่ผมจะกลับเอ่อที่จะเรียนท่านต่อไปนี้ เป็นข่าวที่สะท้อนถึงระบบการบริหารงาน แบบรัฐขุนนาง ที่มีลักษณะ เอ่อเป็นรัฐที่ วัดผล สุดท้ายไม่ค่อยได้การใช้งบประมาณแผ่นดินหรือเงินภาษีของประชาชน ที่จะเอาไปพัฒนาบ้านเมืองเนี่ย ส่วนใหญ่ ไม่ได้ส่งตรงไปถึงประชาชน ส่วนใหญ่จะไปอยู่ในรูปของ งบประมาณที่ ประชาชนไม่ได้รับผลกระทบเอ้ยไม่ไม่ได้รับผลประโยชน์โดยตรงเลยก็คือ การ จัดงบประมาณให้สถาบันกษัตริย์ ตั้งแต่งบประมาณในวัง สามหมื่น กว่าล้านงบแอบแฝงอีก หกแสน ล้านอยู่ในงบกลาง และงบกระทรวงกลาโหมในการซื้ออาวุธ ในส่วนที่เป็นเงินเดือนของข้าราชการทหารนั้นอีกส่วนหนึ่งแต่ไอ้เงินที่มันควรที่จะประหยัดเอามาใช้เพื่อผลประโยชน์ของประชาชนนี้ เราได้สูญเสียงบประมาณส่วนนี้ไปมาก นะครับ อีกส่วนหนึ่งเป็นการพัฒการใช้งบประมาณที่ มีอ้างว่าอ้างว่าเป็นผลที่ถึงประชาชน แต่ความจริงเปล่า เช่นการปลูกป่าเนี่ยวัดผลยากมาก แล้ววันนี้ก็มาพิสูจน์แล้วว่า เละเทะหมด หรือแม้กระทั่งการจัดงบประมาณอยู่ๆก็ ในขณะที่เงินขาดแคลนไม่ไม่มีเงินซื้อวัคซีนดันจะจัดเงินสร้างหนังรักชาติขึ้นมา วันนี้ผมจะเอา รูปธรรมมาให้ท่านเห็นถึง ระบบรัฐ โบราณ รัฐที่ การบริหารที่ไร้ประสิทธิภาพ ซึ่งมันเชื่อมโยงระหว่างระบบราชการกับระบบราชสำนัก ท่านคงเห็นข่าว ที่ผมพูดกับท่านไปแล้วเมื่อสัปดาห์ก่อนที่ผ่านมานะครับ เรื่อง ยกตัวอย่างเอากรณีของ เจ้าคุณพระก้อยเนี่ย ทำสคสโดยทำรูปของเอ่อ ทำโครงการ โคกหนองนา ในราชทัณฑ์ในคุก ผมถามว่าการใช้งบประมาณเพื่อจะสนองตอบความต้องการของวังเช่นโครงการเศรษฐกิจพอเพียงโครงการ อันเนื่องมาจากเศรษฐกิจพอเพียงต่างๆเนี่ยคุณประเมินผลได้ไหม มีแต่ภาพโฆษณา ว่าโอ้เป็นผลดีต่อประชาชนเท่านั้นเท่านี้วันนี้ก็เลยเจอ กรณีของ คุณ พิมพิมริพาเป็นยังไงครับ ก็สะท้อนออกเอาว่า ทุ่มงบไปเยอะแยะเพื่อไปพัฒนา ประชาชนที่อยู่ในที่ราบสูงหรือชาวเขาทั้งหลายเนี่ย ปรากฏว่าวันนี้ความทุกข์ยากก็ยังดำรงอยู่ อันนั้นผมพูดกับท่านไปแล้วพับไปก่อน แต่เฉพาะโครงการของวังซึ่งผมไม่ได้มาโจมตีโดยตรงแต่จะ สะท้อนภาพให้เห็นว่าการใช้เงินภาษีของของประชาชนที่ ลงไปแล้ววัดผลไม่ได้เนี่ย งานหลักที่สุดคือโครงการเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ยครับ ผมถามว่าคุณก้อยเนี่ย เอาเงินไปเท่าไหร่ครับ บอกได้ไหม ไปจัดโครงการโคกหนองนา อยู่ในเรือนจำว่ามันช่วยอะไรขึ้นมาได้อะไรขึ้นมา ใช้แน่นอนฮะเมื่อต้องการจะทำนี่ รัฐบาลนี้ก็ต้องหาเงินให้ไปทำ แล้วผลตอบแทนได้อะไรขึ้นมาครับเปล่าได้ถ่ายรูป มันไม่ใช่โครงการเดียวแล้วนี่คือโครงการของวังเป็นร้อยเป็นพันโครงการครับ ในใน สี่พัน โครงการพระราชดำริยังมีในแต่ละ สี่พัน โครงการนี้ยังมีรายละเอียดลงไปอีกเยอะแยะซึ่งไม่ได้รับผลตอบแทนกลับมาเลย ผมเลยยกตัวอย่างเรื่องโคกหนองนาในคุกเนี่ยให้ดู ผมเป็นผู้แทนราษฎรเคยเดินทางไปหลายที่แล้วเราเห็นปั๊บเราก็รู้ เคยเดินทางข้าม แดนไปกัมพูชา ในสมัยที่เป็นผู้แทนเดินทางข้ามไป เพื่อจะไปดูเหตุการณ์ชายแดน ข้ามไปทางด่าน ด่านปอยเปตเขาเนี่ย ตอนเช้าเนี่ยคนจะเข้าคิวข้ามแดนเต็มไปหมดครับเพื่อจะไปเล่นบ่อนการพนันเราก็เห็น ในขณะที่เจ้าหน้าที่นี่งานเต็มตัวเลยนะครับตั้งแต่เช้าขึ้นมานี่ก็ต้อง มีคนยื่น ใบผ่านด่านแล้ว แต่ข้างๆสำนักงาน ศุลกากรตรงนั้น ผมเหลือไปเห็น โครงการเศรษฐกิจพอเพียงต้องทำด้วยครับ โอ้เจ้าหน้าที่ศุลกากรก็ต้องทำเศรษฐกิจพอเพียงด้วยทำอะไรครับ ปลูกผักฮะมีต้นฟักทองหน่อยล้อมๆแหลมๆปลูกกั้นคอกไว้ เพราะอะไรถึงต้องทำอย่างนั้น ก็เพราะ นโยบายสั่งลงไปแล้ว เมื่อสั่งลงไปทุกหน่วยงานก็ต้องทำก็จะต้องกำหนดเงินลงไป แล้วผมถามหน่อยเจ้าหน้าที่ศุลกากรนี่แกจะปลูกฟักทองกินเองเหรอ ตกลงแกไม่ซื้อตลาดเลย ใครก็รู้ว่าก็ต้องไปซื้อตลาดทั้งนั้นแหละเผลอๆไม่ต้องซื้อด้วยเขามาให้กินแต่ก็ต้องปลูกเพราะตามนโยบาย ผมเป็นผู้แทนราษฎรปีแรกๆเมื่อยี่สิบกว่าปีก่อน ไปออกไปหาเสียงไปนอนบ้านกำนัน ปรากฏว่า ข้างบ้านกำนันเนี่ย รกไปหมดเลยครับ ปลูกต้นมะม่วงขุดเป็นร่องๆ ขุดเป็นร่องน้ำผมก็เลยถามเขาบอกนี่กำนันทำเองเหรอเนี่ยปลูกสวนมะม่วงตามร่องน้ำเนี่ยบอกเปล่า รัฐบาลเอางบ มาให้ทำเป็นเศรษฐกิจพอเพียงเพื่อเป็นแบบอย่างให้ประชาชนดูและก็ไม่มีใครเอา กำนันเองยังไม่เอาเลยยังไม่ดูแลเลย โครงการที่มหาดไทยต้องรับนโยบายจาก รัฐบาลรัฐบาลต้องรับนโยบายจากวังเพื่อให้วังพึงพอใจ ในโครงการ เศรษฐกิจพอเพียงหรือโครงการ พระราชดำริเนี่ย เป็นสิ่งที่ประเมินผลไม่ได้เลยครับ แล้ววันนี้การประเมินผลไม่ได้ยังอีกเยอะในโครงสร้างของระบบราชการไทยทำให้งบประมาณแผ่นดินสูญเสียไปอย่างเปล่าประโยชน์ ผมเอาภาพแรกอันนี้ให้ท่านดูก่อน นะครับ วิษณุเครืองาม ประกาศจะใช้ งบประมาณอีกสามร้อยล้านบาทสร้างหนังโควิด สร้างหนังโควิดเพื่อโฆษณาความจำเป็น เอ๊ะผมก็ไม่แน่ใจมึง ทุกวันนี้คนยังไม่รู้จักโควิดอีกแล้ววะ ทั้งทีวีก็ประกาศตลอดเวลามีศูนย์ที่ประยุทธ์ก็มีไอ้หมอทวีสิน มาพูดหารองโฆษกหน้าตาสวยๆเป็นนางงนางงาม บางบางบางคนเป็นหมอเหมือนกันแต่มีเรื่องอื้อฉาวอิลุคุกคิก ดังนั้นเรื่องอย่างนี้ คนมันรู้ไปหมดแล้ว เหตุการณ์ที่มันระบาดถึงขนาด บ่อนระยอง ผู้คนก็รู้ว่ามันระบาดไปจากนั่น ยังไม่รู้วิธีการอีกเหรอ ปีหนึ่งมาแล้วนี่แสดงให้เห็นว่าหนึ่งปีมาที่ที่นายประยุทธ์มันทำเนี่ยมันล้มเหลวหมดสิ ถึงต้องมาสร้างหนังอีกสามร้อยล้าน ทำหนังโฆษณาป้องกันโควิดท่านเห็นหรือยังฮะ กระบวนการอย่างนี้ ฟังมันพูดสิครับมันบอกว่าการจัดสรรงบประมาณสามร้อยล้านบาทนี้มีความจำเป็นจะใช้เงินไม่ครบหรือไม่ ไม่หมดก็ไม่เป็นไรให้ทำไปเถอะ เออมึงพูดได้เหมือนกันนะครับ นี่ครับ ท่านเห็นหรือยังครับว่าไอ้ระบบราชการที่มันเป็น ระบบรัฐขุนนางหรือระบบรัฐราชการเนี่ย การสิ้นเปลืองของเงินงบของเงินภาษีประชาชนที่เก็บมาจากประชาชนแล้วเอาไปใช้แล้วไม่เกิดดอกผลนี่มันมหาศาล มันไม่ใช่มหาศาลเฉพาะในวังกับในกองทัพเท่านั้น แต่ยังมหาศาลในโครงการต่างๆที่วัดผลไม่ได้อีกไม่รู้เท่าไหร่ต่อเท่าไหร่ และนี่ก็มีอีกอีกโครงการหนึ่ง เข้าใจว่าน่าจะเป็นคนละโครงการนะครับแต่ วงเงินอยู่ประมาณสามร้อยล้านเหมือนกัน มีมติกองทุนสื่อสร้างสรรค์เห็นชอบให้จัดงบอีกสามร้อยล้านทำหนังรักชาติเชิดชูคนทำดี นั่นน่ะกวางจูเขาเชิดชูคนทำดีไปแล้วคุณอานนท์นั่นน่ะคุณจะเชิดชูใครอีกคุณเชิดชูไปไม่มีใครเขาเอากับคุณหรอก จะเชิดชูใคร ถ้าเป็นคนเชิดชูคนทำดีของวังอันนี้แน่นอนเพราะพูดไม่ได้ ตอบโต้ไม่ได้แต่ลองเชิดชูมาสิข้างนอกเขาก็วิจารณ์กันได้ และตกลงนี้ยังรักชาติไม่พอนะครับ ที่ผ่านมานี่ เขาก็เลยวิจารณ์กันว่าไอ้ที่มึงจะสร้างหนังรักชาตินี่สงสัยจะเอาไปเลี้ยง สื่อมวลชนละมั้ง คือมันมีสื่อมวลชนอีกส่วนหนึ่งที่เป็นผู้รับใช้ระบบเผด็จการและตกงานอยู่ ไอ้สื่อพวกนี้มันมีบริษัทอีเวนต์นะมันมีบริษัทรับงานนะรับงานสร้างหนังรับงานแบบนั้นแบบนี้ เขาเข้าใจว่าไอ้เงินตัวนี้น่าจะเอาไป เอาไปให้ สื่อที่สนับสนุนเผด็จการแล้ววันนี้มันตกอับ เออมันตกอับ ก็จะเอาเงินไปเลี้ยงมันก็เท่านั้นแหละ คือ แค่ชื่อโครงการเนี่ยเราก็เห็นแล้วว่า มันไม่ make sense เลยอ่ะ เออโครงการที่จะต้องทำงานเพื่อให้เออคนได้รู้จัก เออเออการป้องกันโควิดแหม วันนี้ปิดหน้ากากล้างมือเช็ดแอลกอฮอล์ ออกไปนอกบ้านแล้วกลับมานอกบ้านกลับเข้าบ้านแล้วเสื้อผ้าให้ถอดทิ้งไว้ให้ซักทันทีเพราะว่าเป็นไปได้จะติดเสื้อติดผ้ามาคนมันรู้กันหมดแล้วส่วนจะทำไม่ทำอีกเรื่องนึง แต่วันนี้คนก็ใช้ความระมัดระวังตัว ผมไม่เห็นที่อเมริกาเขาต้องมีงบโฆษณาตัวนี้เลยครับ ก็จากข่าวมันก็เห็นกันอยู่แล้วเนี่ย โดยข่าวเนี่ยมันโฆษณาอยู่แล้ว ข่าวคนตายข่าวคนเจ็บ ข่าวยอดวันนี้เพิ่มเท่าไหร่ข่าวระบาดที่ สมุทรสาครข่าวระบาดที่มาจาก สถานี สนามมวยลุมพินี มาจากที่บ่อนระยอง ไอ้เรื่องนี้มันให้การศึกษาหมดแล้วแล้วมึงจะต้องใช้เงินกันอีกไปทำไมอันนี้ยกตัวอย่างให้เห็นนะครับ แต่อีกตัวอย่างหนึ่งที่อยากจะให้ท่านเห็นระบบการใช้งบประมาณที่ไร้ประสิทธิภาพที่สุด เรื่องการปลูกป่า เรื่องนี้จริงๆมันเป็นเรื่องเก่าและเรื่องที่เกิดขึ้นเรื่อยๆ แต่เราไม่มีการวัดผลแล้วก็สื่อก็ไม่เก็บมาวัดผลไม่มีใครไปเก็บวัดผลแต่เดี๋ยวนี้ปรากฏว่าชาวบ้านครับ ชาวบ้านตามกันเองสื่อเห็นลง เฟซบุ๊ก ก็เลยเอามาลงคะแนนก็เลยกลายเป็นข่าวใหม่ขึ้นมา ก็คือเรื่องของไอ้ชอนคงจำได้นะครับ มีผู้คน ที่เขาติดตามเดี๋ยวนี้ชาวบ้านตามกันเองแล้วครับ จะไปบอกว่าชาวบ้านไม่รู้หรอกเรื่องนั้นเรื่องนี้ไม่ใช่แล้วครับเขาตามกันเองแล้ว หนุ่มเผยภาพสถานที่ฌอนบูรณะหิรัญไปปลูกป่าปัจจุบันตายเรียบบอกกลับมาดูแลบ้างนี่ข่าวเห็นไหม ทีแรกผมดูก็นึกว่าเป็นข่าวเก่าอ้าวข่าวใหม่เว้ย ข่าวตามผล ปรากฏว่าเมื่อหลายเดือนก่อนไอ้เจ้าฌอนเนี่ยไปปลูกป่า ไอ้ดาราซื่อบื้อเนี่ย แล้วก็ไปชมประวิตรก็ข้อเท็จจริงมันจ้างไง บริษัทอีเวนต์ไอ้บริษัทโทรทัศน์ต่างๆเนี่ยเรามารับจ้างจากรัฐบาล ก็ไปหาดารามาเชียร์เชียร์ไอ้ยุทธไอ้ที่เห็นดาราไปเชียร์ไอ้ยุทธดารานักร้องบ้างดารานี่บ้างเชียร์ไอ้ป้อมนี่จ่ายสตังค์ทั้งนั้น ท่านเห็นหรือยังครับ มันใช้เงินส่วนไหนอ่ะ มันไม่ถึงประชาชนนะครับไอ้พวกนี้ได้กินอยู่แถวนี้แหละ ไอ้ฌอนก็เป็นหนึ่งในนั้น และบังเอิญไปเชียร์ตอนนั้นไอ้เจ้าไอ้เจ้าประวิตรกำลังเน่าเต็มที่ไอ้เรื่องนาฬิกายี่สิบห้าเรือนสื่อเขาเลยระดมฉะฉะไอ้ฌอนสิ ไอ้ฌอนไอ้ไอ้เจ้าเด็ก รับจ้าง สร้างความเชื่อมั่นจอมปลอมพวกนี้ ก็เลยพังตอนนี้ก็หายหน้าถูกดำเนินคดี เห็นว่าจะถูกดำเนินคดีเอาเรื่องการหลอกลวงประชาชนเรื่องการเรี่ยไร ผมบอกผมอ่านข่าวแล้วผมก็เชื่อว่ามันไม่ดำเนินหรอก ได้แต่ข่าว เพราะว่า ระบบรัฐไทยกฎหมายมันยอยักษ์หายไปนานแล้วและแต่ว่ามึงเป็นพวกกูหรือเปล่า ก็แบบเดียวกับข่าวเรื่องของนางปรีนาจะติดคุกอย่างนั้นจะติดคุกอย่างนี้โอ้ย เออเว็บ เว็บไซต์ YouTube นั่นลงข่าวกันใหญ่เอาตลาดเอาวิวกัน ผมไม่ได้สนใจเพราะผมถือว่า ข้อมูลนั้นผมไม่มาหลอกลวงประชาชนด้วย ผมรู้ว่ามันไม่จับหรอก ตราบเท่าที่มันยังมีอำนาจอยู่ แต่เอาก็ว่ากันไป อันนั้นก็ว่ากันไป วันนี้เรื่องของนายฌอนก็เลยกลับมาปะทุอีกเพราะว่า ประชาชนเขาตามข่าวกันว่าไอ้ที่ต้นไม้ปลูกมึงมันตายห่าหมดแล้วมึงกลับมาดูบ้างกลายเป็นข่าวเมื่อวันที่สิบห้ามกราคม ปรากฏมีข้อโต้แย้งไอ้เจ้าหน้าที่ กระทรวงบอกว่าไม่ใช่เอ่อไม่ ไม่ใช่ตายนะมันผลัดใบ อันนี้มติชนเขาเลยเอามาลงด้วย เขาเลยมติชนนี่เขาเด็ดกว่านะเขาบอกนี่ไง เขาถ่ายต้นมาให้ดูเลยตายหาหมด <laughs> สำรวจแปลงปลูกป่าห้วยตึงเท่าชอนร่วมปลูกแค่ไม้ผัดใบหรือยืนต้นตายท่านดูเองก็ได้นะ ดูจากภาพเองแล้วมันยืนต้นตายหรือเปล่า ก็มันเหี่ยวแห้งตายหมดแล้วต้นไม้พวกนี้ไม่ได้ผัดใบนี่คือทำโครงการของราชการไทย ที่ไม่เคยตามผล พอถูกเปิดโปงทีก็เต้นกันผาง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  กองทัพ ภาคก็ ปฏิออกมาปฏิเสธ แล้วเผลอๆมันต้องไปเปลี่ยนไอ้นี่คือนี่คือระบบการตรวจสอบ ระบบการตรวจสอบแต่ว่าตรวจสอบโดยประชาชนนะคะเนี่ย เลยย้อนภาพเก่าให้ดูไอ้ประวิตรมันไปเห็นไหมฮะ ไปปลูกต้นไม้ เสร็จแล้วก็ไอ้ไอ้ชอนเนี่ย ปลูกด้วย ไปโปรโมตต่อเห็นไหมฮะ นี่คือการใช้เงินของบ้านของเมืองเป็นอย่างนี้ ดังนั้นวันนี้คุณไข่ ไข่แมว <laughs> เขาวาดรูปนี้มากันเลยมาท่านดู แต่ข่าวนี้ที่ผมเอานำมาคุยกับท่านนี้มา มาดูในมุมมองของ มุมมองของ การใช้งบประมาณการใช้ภาษีของประชาชนในระบบรัฐที่ล้าหลังนี้ ทั้งรัฐบาลและวัง มันตรวจสอบไม่ได้แล้วก็ ไร้ผลไม่มีการติดตาม การปลูกป่ามีงบประมาณทุกปีลงไปที่กระทรวงพัฒนาธรรมชาตินั่นน่ะ ที่เจ้าท็อปมันอยู่เนี่ย ลูกบรรหารอยู่นั่นน่ะ นั่นก็เป็นแหล่งผลประโยชน์ที่ใหญ่อีกตัวหนึ่ง ผมบอกท่านนะครับ แล้วมันจะมีปลูกป่าทดแทนทุกปีทดแทนทุกปีไม่มีใครไปตรวจแล้วครับไม่รู้มันทำเท่าไหร่ ดังนั้นไอ้งบประมาณแผ่นดิน ที่เก็บภาษีมาของประชาชนเนี่ยผมถึงบอกว่า ไอ้เฉพาะเอาไปช่วยประชาชนก็หน่อยเดียวอยู่แล้ว ไอ้ที่อ้างว่าเพื่อประชาชนนั้น จริงๆก็ไม่มีผลอย่างปลูกต้นนี้ไม้พวกนี้ มันไม่ได้ช่วยประชาชนอะไรเลย เห็นไหมครับ รวมตลอดถึงงบประมาณของกองทัพอันนั้นจบเลยซื้ออาวุธแม่งอย่างเดียว รวมงบของวังก็ ใช้กันเต็มที่ผมถึงบอกว่าโดยระบบบริหารราชการแผ่นดินวันนี้ ที่ท่านได้พบเห็นเนี่ยนะครับ มันเป็นระบบที่ กำลังซ้ำเติมระบบรัฐ ที่มีวิกฤตภายใน นะครับ แล้วก็มีวิกฤตการเมืองมีวิกฤตเศรษฐกิจและมีวิกฤตโรคระบาด ดังนั้นเวลาเราจะมองรัฐ ว่ามันจะพัฒนาหรือมันจะพังทลายไปยังไงเนี่ย เราต้องดูการเปลี่ยนแปลงทางปริมาณในแต่ละรูปแบบแต่ละรูปการ โดยเฉพาะเรื่องการใช้เงินภาษีของประชาชนลงไป โดยปรัชญาก็คือลงไปช่วยเหลือประชาชนเนี่ยในความเป็นจริงมันไม่เป็นผลเลย โดยเฉพาะในโครงการของวังที่ตั้งไว้ เช่นโครงการพระราชดำริ สี่พัน โครงการ โครงการ ที่แอบแฝงอยู่ในงบกลาง ไม่รู้ทำอะไรเนี่ยอีกเยอะแยะเราถึงได้เห็นการสร้างส้วมบนเครื่องบินพระที่นั่งห้าสิบสี่ล้าน เพื่อปรับปรุงส้วมบนเครื่องบิน ปรับปรุง ห้อง บรรทม ในบนเครื่องบินพระที่นั่งอีกลำหนึ่งอีกเจ็ดร้อยห้าสิบล้านมันถึงได้เห็นกันนี้เรื่อยๆไง แล้วนี่คือส่วนหนึ่งของการเติมเต็มข่าวสารและบทวิเคราะห์ที่ขาดหายไปในประเทศไทยกับสสสุนัยนะครับ กราบขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามชมรายการสด ในวันเสาร์เนี่ยอยากให้เป็นรายการของท่านอยากให้ท่านได้แสดงความเห็น เพราะว่าการต่อสู้เปลี่ยนแปลง บ้านเมืองเนี่ยมันต้องเริ่มต้นที่เปลี่ยนแปลงคน ดังนั้นการเปลี่ยนแปลงคนเนี่ยมันก็ต้องสะท้อนออกที่ความเห็น แล้วการสะท้อนออกที่ความเห็นนี้ มันจะต้องมีหลายมิติทำความเข้าใจ ผมจึงใช้วันเสาร์เนี่ยครับ ให้ท่านเนี่ยได้เข้ามาร่วมแสดงความเห็น เพื่อเป็นการยืนยันว่า สถานีโทรทัศน์ Sunai TV นี้เป็นสถานีของ พี่น้องร่วมกันนะครับไม่ใช่ของผมคนเดียว แต่ว่า จัดเฉพาะวันเสาร์นี้ให้ท่าน แต่หลายท่านก็มักจะไม่ค่อยแสดงความเห็นก็ฟังอย่างเดียวหรือแสดงความเห็นก็สั้นๆก็ก็อีกส่วนหนึ่ง ผมพยายามที่จะกระตุ้นให้ท่านได้ เสนอความเห็น หรือว่า หามุมมอง บ้านเมือง โดยเอาประเด็นที่คิดว่าน่าจะเป็นประเด็นที่ ทำความเข้าใจกันได้มา ใช้ไม่เป็นไรครับเราก็พัฒนากันไปเรื่อยๆ เรายังมีรายการวันวันเสาร์คุยกันวันเสาร์ค่ำเป็นการเติมเต็มข่าวสารร่วมกันต่อไปนะครับ สำหรับวันนี้ก็กราบขอบพระคุณทุกท่านครับแล้วก็เราจะพบกันทีวันจันทร์นะครับ ขอบพระคุณครับสวัสดีครับ